ฉันจะแจ้ง ฉันจะแจ้ง ฉันจะแจ้ง
ผู้สูงวัยรู้เท่าทันสื่อตอนฉันจะแจ้ง
ฉันจะแจ้ง ฉันจะแจ้ง
ฉันจะแจ้ง
อ่าแน่กำลังฟังเพลงเพลินๆกันอยู่เลยใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ตอบโจทย์สำหรับใครที่มีอาการปวดเข่า ปวดหลัง ปวดเอว หน้ามืด วิงเวียนศีรษะขอแนะนำยาสมุนไพรครอบจักรวาล เพียงแค่ถูบริเวณที่ปวดก็จะหายภายใน ห้า วัน ย้ำ ห้า วันเท่านั้นเลยทีเดียว ถ้าไม่เชื่อ เรามีทั้งการรับรองจากปากของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ห้าวันเลยเหรอ
ปลอดภัย หายห่วงแน่นอนจ้า ลูกค้าที่ซื้อยาของเราไป บอกว่าทายาสมุนไพรครอบจักรวาลเพียง ห้า วัน รู้สึกดีขึ้น ทันตาเห็น
โอ้ย ข้อมูลเกินจริงแบบเนี้ย คนที่ซื้อไปเนี่ยเขาก็โดนหลอกง่ายๆสิ สื่อนำเสนอข้อมูลเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เราจะทำยังไงดี ไม่ได้แล้ว แบบเนี้ยต้องหาวิธี ฉันจะแจ้ง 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 ฉันจะแจ้ง
แจ้งได้สิยาย
แจ้งยังไงเหรอ
แจ้งได้ที่โทร หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือสำนักงานกสทช สามารถร้องเรียนเกี่ยวกับการให้บริการวิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต และการออกอากาศเนื้อหารายการโฆษณา เฉพาะวิทยุโทรทัศน์
โหแจ๋วอะแล้วยังมีอีกป่ะ
ยังมีสิจ๊ะยาย สายด่วน หนึ่งห้าห้าหก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ อย.ร้องเรียนการโฆษณาทางสื่อต่างๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางสุขภาพ และยังมีสายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสอง กระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร้องเรียนการคุกคามทางไซเบอร์ และการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีสารสนเทศออนไลน์
โอ้โห เบอร์โทรมีตั้งเยอะแยะเลยอะแล้วไอ้ขั้นตอนวิธีการร้องเรียนเนี่ย มันมีอะไรบ้างอะลิศ
โอ้ยง่ายๆเลยยาย แค่ทำวิธีการนี้ หนึ่ง ระบุสื่อที่พบการโฆษณาและข้อมูลเกี่ยวกับสื่อ เช่น วันเวลาที่พบโฆษณา คลื่นความถี่หรือช่องรายการ ชื่อสถานี ชื่อรายการ ชื่อผู้จัดรายการ หรือระบุจังหวัด สอง รายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่โฆษณา เช่น ชื่อผลิตภัณฑ์ ชนิดของผลิตภัณฑ์ ได้แก่ อาหาร ยา เครื่องสำอางหรือเครื่องมือแพทย์ เลขที่โฆษณาผลิตภัณฑ์ เป็นต้น สาม รายละเอียดวิธีโฆษณา เช่น การจัดรายการ สปอตโฆษณา มีผู้เล่าประสบการณ์ ดาราหรือเน็ตไอดอล หรือบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นผู้รีวิวผลิตภัณฑ์หรืออื่นๆ สี่ ประเด็นที่สงสัยว่าไม่ถูกต้องหรือไม่ปลอดภัย เช่น การอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง มีการรับรองสรรพคุณอย่างไม่น่าเป็นไปได้ ให้ดูรายละเอียด ข้อห้ามในการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพแต่ละประเภท ห้า กรณีเป็นสมาชิกโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิก เคเบิลทีวีหรือดาวเทียม จะต้องเก็บสัญญาการให้บริการโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิกไว้เป็นหลักฐาน
มันต้องอย่างนี้สิ สูงวัยอย่างใหญ่ก็ทำได้
เราสามารถมีส่วนร่วมในสื่อได้ หากพบการกระทำความผิดในสื่อ ไม่ว่าจะเป็นการเอาเปรียบผู้ใช้สื่อ และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ทุกๆคนสามารถร้องเรียนได้
ฉันจะแจ้งฉันจะแจ้งฉันจะแจ้ง
ฉันจะแจ้งฉันจะแจ้งฉันจะแจ้ง
เราต้องบอกคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทให้เฝ้าระวังเป็นหูเป็นตา สูงวัย
รู้สิทธิ์
ทันสื่อ
ทันสื่อ